มี FC มาสอบถามว่านะครับมีเจ้าของที่ดินมาเสนอขายที่ดินให้ นะครับนะฮะราคาถูกมากเลยนะครับแต่ว่าที่ดินแปลงนั้นนะครับมีพื้นที่ดินบางส่วนเนี่ยนะครับอยู่ในอาณาบริเวณนะครับที่เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย มันตั้งอยู่นะครับบนที่ดินแปลงนั้นบางส่วนนะครับถ้าเราจะซื้อเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะ เอาไงดีอะ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆมีอยู่2ประเด็นที่เราจะต้องพิจารณานะครับก่อนที่จะลงทุนซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ1นะฮะเราต้องดูว่าวัตถุประสงค์ที่เราจะซื้อเนี่ยเราจะซื้อไปทำอะไรนะครับสมมุติว่าเราจะซื้อไปพัฒนาเป็นโครงการอสังหานะครับสร้างอาคารบ้านเรือนขึ้นมานะครับตรงนี้จะต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยเวลาใกล้กับบริเวณเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับตามหลักกฎหมายเนี่ยเขาจะให้อยู่ห่างจากรัศมีของแนวเส้นศูนย์กลางของเสาไฟฟ้าแต่ละด้านนะครับประมาณสัก 10-40 เมตรนะครับขึ้นอยู่กับขนาดแรงดันไฟฟ้าของเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนั้นนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยห่างออกมาสัก 20 เมตรว่างั้นเถอะนะครับเอาง่ายๆนะครับแต่ละด้านเลยนะครับนี้ก็ต้องมาดูนะครับความคุ้มค่านะครับว่าอันไหนมันจะได้มันจะเสียมากกว่ากันนะครับสมมุติว่าพื้นที่ดินของเราเนี่ยสูญเสียพื้นที่ดินไปเยอะนะครับจากอาณาบริเวณนะฮะของเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้นะครับเราไปลงทุนมันก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันเสียพื้นที่เปล่าไปเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียพื้นที่เปล่าไปน้อยนะครับเสาไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะอยู่มินขอบของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับอาจจะมีเสาไฟฟ้าพาดผ่านนะครับแต่มันก็ไม่เยอะเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับรวมทั้งตัวไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้ด้วย นะครับมันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ามันกินพื้นที่เข้ามาในแปลงที่ของเราเยอะนะครับตรงนี้ผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่าสร้างอาคารบ้านเรือนเนี่ยมันสร้างได้ยากนะครับหรือว่าเขาไม่ให้สร้างเลยนะฮะไม่ให้มาสร้างใกล้เลยตามที่ผมได้กล่าวไป นะครับหรือนะฮะเขาก็อนุโลมให้ใช้ประโยชน์นะครับ ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับบริเวณนั้นนะฮะสมมติว่าปลูกพืชนะครับปลูกต้นไม้นะครับทำสวนหย่อมนะครับแต่เขาให้มีความสูงไม่เกินสัก3เมตรนะครับเมื่อพืชเหล่านั้นเนี่ยมันเจริญเติบโตเต็มที่นะครับหรือเราอาจจะเทปูนนะครับทำลานจอดรถนะครับจอดรถต่างๆก็ได้นะครับรถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังรถที่มีความสูงเช่นเดียวกันนะครับรถที่เป็นยานพาหนะเครื่องจักรหนักนะครับรถแบ็คโฮต่างๆรถพ่วงรถบรรทุกนะครับรถที่ใช้ในการขนส่งรถพวก transportation นะครับที่ ต่อตู้ขึ้นมานะครับที่มันมีความสูงนะครับต้องระมัดระวังนะครับมันทำประโยชน์ได้ยากนะครับพื้นที่ดินตรงนี้นะอันนี้ก็คือประเด็นข้อที่1นะครับประเด็นต่อมาข้อที่2นะครับเพื่อนๆข้อที่2เนี่ย ประเด็นต่อมาประเด็นในข้อที่2นะครับก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่1นะครับเพื่อนๆก็ต้องดูว่าพื้นที่อาณาบริเวณที่เสาไฟฟ้าแปลงนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ในพื้นที่ดินแปลงของเราเนี่ยมันตั้งมากตั้งน้อยนะครับแต่ถ้าเรามองว่าราคาเนี่ยมันถูกนะฮะเราซื้อที่ดินมาได้ ได้พื้นที่ขนาดเยอะนะครับได้พื้นที่ใหญ่นะครับเสาไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะมีบ้างบางส่วนแหละนะครับแต่เรามองว่าคุ้มค่านะกับราคานี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเช่นสมมุติว่าซื้อที่ดินสัก20ไร่นะครับอาณาบริเวณที่เสาไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยมันกินพื้นที่ที่ดินแปลงนั้นไปประมาณสัก2งาน3งานนะแต่ราคาที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยเราซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆนะครับได้ตั้ง20ไร่นะฮะเราคุ้มค่ามันก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรตรงนี้นะฮะคิดเสียว่าพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ย ภายใต้บริเวณเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเราก็อาจจะไปใช้ประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรก็เสียไป2งาน3งานนะครับส่วนพื้นที่ดินเหลืออีก10กว่าไร่นะครับ10ไร่ปลายๆเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยมันสร้างประโยชน์สร้างความคุ้มค่าสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราได้มากกว่านะครับก็คือได้ดีกว่าเสียนะครับเราก็ลงทุนได้เลยนะครับอันนี้ก็คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆในการวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับในการซื้อที่ดินที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงตั้งอยู่ครับ